สวัสดีครับเด็กๆพบกับคุณ KruKrit นะครับกับการเรียนรู้แบบฝึกหัดบทที่ สิบเอ็ด การวัดความยาวแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดสอง การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจัดทำโดย KruKrit ครูจิรวัฒน์ล่าชมพูโรงเรียนอนุบาลระยองครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ไม้บรรทัดจะพาน้องๆมาสนุกสนานกับการวัดความยาว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะคะ อาจจะฟังดูยากสักหน่อย แต่จริงๆแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ น้องๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้พลอยเขากำลังทานอาหารอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ค่ะ โอ้โห ดูท่าทางน่าอร่อยจังเลยนะคะ แต่เอ๊ะดูเหมือนน้องพลอยเขากำลังสงสัยอะไรบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันหน่อยนะคะ ว่าพลอยเขาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับอะไร บางทีอาจจะเป็นเรื่องเดียวกับที่น้องๆกำลังจะเรียนต่อไปนี้ก็ได้นะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเกิดว่าหนูจะวัดความยาวของช้อนคันนี้ แต่หนูไม่มีไม้บรรทัดเลย เราจะใช้อะไรมาวัดแทนได้หรอคะ
อืม ลูกก็ลองสมมุติของรอบๆตัวเรานี่แหละ ขึ้นมาชิ้นหนึ่งให้มีความยาวหนึ่งหน่วย อย่างเช่น ให้ก้านไม้ขีดไฟ แทนความยาวหนึ่งหน่วย แล้วลูกก็เอาก้านไม้ขีดอันนี้ วัดความยาวของช้อน อย่างช้อนคันนี้มีความยาวเท่ากับสี่ก้านไม้ขีดไฟ หรือสี่หน่วย หรือลูกจะลองวัดความยาวของอย่างอื่นดูก็ได้นะ อ่า อย่างตะเกียบของพ่อวัดแล้วยาวหกก้านไม้ขีดไฟหรือหกหน่วย ยางลบของลูกยาวสองหน่วย ส่วนตะหลิวของคุณแม่ เอ ยาวกี่หน่วยกันนะ
เอ ดูเหมือนว่าตะหลิวของคุณแม่จะวัดได้เจ็ดหน่วย แล้วเลยออกมานิดนึงนะคะคุณพ่อ แล้วอย่างนี้เราจะบอกว่าตะหลิวของคุณแม่ยาวกี่หน่วยดีนะ
ตะหลิวของคุณแม่อันนี้ยาวประมาณแปดหน่วยจ้า ในการวัดความยาวของสิ่งของต่างๆนั้น หากวัดได้ไม่เต็มหน่วย ความยาวที่วัดได้จะเป็นความยาวโดยประมาณจ้า
โอ้โห ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคะ เอ แล้วสิ่งของที่เราสามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการวัดได้นั้น นอกจากไม้ขีดไฟ ยังสามารถใช้สิ่งของอะไรได้อีกบ้างคะพ่อ
จริงๆแล้วก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะจ๊ะ มีสิ่งของมากมายที่เราสามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการวัดความยาวได้จ้ะ ยกตัวอย่างเช่น ก้านไม้ขีดไฟ หลอดดูด แถบกระดาษ ดินสอ หรือไม้บรรทัดก็ได้จ้า ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของสิ่งของที่เราต้องการจะวัดนะจ๊ะพลอย
เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้ถ้าพลอยจะวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ พลอยก็น่าจะเลือกใช้หน่วยกลางเป็นไม้บรรทัด หรือไม่ก็หลอดดูดใช่ไหมคะ เพราะโต๊ะตัวนี้มีความยาวพอประมาณเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพลอยเลือกใช้ก้านไม้ขีดไฟ สงสัยคงวัดกันนานเลยทีเดียวนะคะ
พลอยเก่งมากจ้ะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ เอ แล้วถ้าพลอยจะวัดความสูงบ้างล่ะคะคุณพ่อ พลอยจะต้องใช้วิธีไหนเหรอคะ
เหมือนกันจ้ะลูก แต่ลูกอาจจะเปลี่ยนของที่มาใช้แทนความยาวหนึ่งหน่วยเป็นอย่างอื่นแทน เช่น ก้อนอิฐ อืม อย่างเช่น ถ้าลูกจะวัดความสูงของตู้เย็น ลูกก็เอาก้อนอิฐมาวางเรียงกันขึ้นไป เห็นไหมลูก ตู้เย็นสูงตั้งแปดหน่วยแน่ หรือโต๊ะเครื่องแป้ง เราก็ใช้อิฐมาเป็นหน่วยในการวัดความสูงได้ เห็นไหม โต๊ะเครื่องแป้งนี้สูงห้าหน่วยจ้า
โอ้โห งั้นคุณพ่อวัดความสูงของพลอยให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้าพลอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ไงจ๊ะ พลอยสูงเท่ากับอิฐเจ็ดก้อนหรือเจ็ดหน่วยนั่นเองจ้า
โอ้โห ดูน่าสนุกจังเลยค่ะคุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพลอย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ คราวนี้พลอยก็วัดความยาว หรือความสูงของสิ่งต่างๆได้เยอะแยะเลยนะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานซึ่งเราเรียกว่าหน่วยกลางในการวัด คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบสี่ กันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง เติมคำตอบ กำหนดให้คลิปแทนความยาวหนึ่งหน่วย ซึ่งคลิปหนึ่งตัวเราถือว่าเป็นหน่วยกลางในการวัด ดังนั้นเด็กๆ คุณครูให้เด็กๆ ปฏิบัติตามคุณครูก่อนดังนี้นะครับ ให้เด็กๆเขียนหมายเลขคลิปลงไปเป็นคลิปตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆจะเห็นได้ว่าขณะนี้มีคลิปทั้งหมดหกตัวด้วยกัน ซึ่งเราจะนำคลิปทั้งหกตัวนี้มาเป็นหน่วยกลางในการวัด ได้แก่ ไม้ตีกอล์ฟ ไม้แบดมินตัน ไม้ปิงปอง และไม้เทนนิส จะเห็นได้ว่าปลายของไม้ตีกอล์ฟนั้น เมื่อนำมาเปรียบเทียบโดยการเอาหน่วยกลางในการวัดก็คือคลิปมาวางต่อกัน จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดกี่คลิปนะครับเด็กๆ คำตอบคือมีคลิปทั้งหมด นับได้หกตัวด้วยกัน เด็กๆเขียนหมายเลขหกต่อท้ายไม้ตีกอล์ฟด้วยนะครับ ไม้แบดมินตัน เมื่อนำมาวัดความยาวโดยใช้จำนวนคลิปเป็นหน่วยกลางในการวัดเด็กๆนับได้จำนวนคลิปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ สังเกตดูสิครับ คำตอบคือ สี่ ตัวถูกไหมครับ เด็กๆเขียนหมายเลขสี่ไว้ที่ปลายของไม้แบดมินตันด้วยนะครับ ไม้ปิงปองเมื่อเรานำมาวัดโดยใช้คลิปเป็นหน่วยกลางในการวัดเด็กๆวัดได้จำนวนคลิปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ คำตอบคือ สอง ตัวถูกไหมครับ เด็กๆเขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ปลายไม้ปิงปองด้วยนะครับ และสุดท้ายไม้เทนนิส เด็กๆเมื่อเรานำคลิปมาเป็นหน่วยกลางในการวัด เราสามารถวัดความยาวของไม้เทนนิสได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ คำตอบคือ นับคลิปได้ทั้งหมด สี่ ตัวเช่นเดียวกันนะครับ เด็กๆนี่คือวิธีการใช้หน่วยกลางในการวัดโดยเอาคลิปมาเป็นหน่วยกลางในการวัดนะครับ คราวนี้เราก็จะได้คำตอบนะครับที่จะไปเติมในคำถามในลำดับต่อไปได้แล้วนะครับ คำถามข้อแรกไม้ตีกอล์ฟยาวเท่ากับกี่หน่วย คำตอบคือ หก หน่วยเด็กๆเขียนตัวเลขคำตอบลงไปได้แล้วนะครับ คำถามที่สอง ไม้แบดมินตันมีความยาวกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สี่ หน่วย เด็กๆเขียนคำตอบลงไปด้วยนะครับ คำถามที่สาม ไม้ปิงปอง ยาวทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สอง หน่วยนะครับ คำถามที่สี่ ไม้เทนนิสยาวทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ เด็กๆ คำตอบคือ สี่ หน่วยนั่นเอง อย่างนี้เด็กๆก็จะตอบคำถามได้ง่ายขึ้นนะครับ จากตัวเลขคำตอบที่เราได้เขียนกำกับเอาไว้แล้ว จากปลายของสิ่งของที่เรา วัดโดยใช้คลิปเป็นหน่วยกลางในการวัดนะครับ คราวนี้เรามาตอบคำถามในลำดับต่อไปนะครับ คำถามข้อต่อไปเขาถามว่าสิ่งใดนะครับ ยาวที่สุด ถ้าเป็นคำถามแบบนี้เราก็จะต้องนำคำตอบก็คือชื่อของอุปกรณ์มาเขียนให้ถูกต้อง สิ่งที่ยาวที่สุดคือ หก หน่วยกลางในการวัดนั่นคือ ไม้ตีกอล์ฟนั่นเอง เด็กๆเขียน ชื่อของอุปกรณ์ลงไปเป็นคำตอบนะครับ และสิ่งของใดสั้นที่สุดครับ คำตอบคือ สอง หน่วยถูกไหมครับ ดังนั้น นั่นคือไม้ปิงปอง และอะไรกับอะไรที่ยาวเท่ากัน คำตอบคือ สี่ หน่วยกับ สี่ หน่วยถูกไหมครับ นั่นก็คือไม้แบดมินตันและ ไม้เทนนิสนะครับ ดังนั้นไม้แบดมินตันกับไม้เทนนิสยาวเท่ากัน ยากไหมครับเด็กๆ เราไปทำแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปกันนะครับ ในหน้า เจ็ดสิบห้า ข้อ สอง เติมคำตอบ กำหนดให้ช่องสี่เหลี่ยมแทนความยาว หนึ่ง หน่วย คราวนี้หน่วยกลางที่ใช้ในการวัดเป็นช่องสี่เหลี่ยม เช่นเดียวกันนะครับ เด็กๆ คุณครูให้เด็กๆเขียนหมายเลขกำกับลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆเขียนตัวเลขกำกับลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ เวลาเขียนตัวเลขกำกับเด็กๆจะต้องเขียนตัวเลขจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ เพราะเราเริ่มนับจำนวนหน่วยกลางในการวัดจากด้านซ้ายไปก่อนนะครับ ตามลำดับไปทางขวามือ คราวนี้เด็กๆก็มาดูอุปกรณ์ที่เราจะวัดความยาวนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกคือทัพพีนะครับ เด็กๆสังเกตดูปลายทัพพีสิครับ นับได้กี่หน่วยกลางนะครับ คำตอบคือ สี่ หน่วยกลาง เด็กๆเขียนตัวเลขกำกับลงไปด้วยนะครับ ตะหลิว เด็กๆลองดูสิครับ ปลายตะหลิวเนี่ยมีความยาวทั้งหมดกี่หน่วยกลางนะครับ คำตอบคือ หก หน่วย ตะกร้อมือ เด็กๆลองดูสิครับว่าปลายตะกร้อมีความยาวเท่ากับกี่หน่วยกลางนะครับ คำตอบคือ สอง หน่วยนั่นเอง และไม้นวดแป้งมีความยาวเท่ากับกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สี่ หน่วย เมื่อเด็กๆเขียนตัวเลขกำกับไว้ที่ปลายอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะไปเติมคำตอบจากคำถามนะในลำดับต่อไปได้ คำถามข้อที่หนึ่ง ทัพพียาวกี่หน่วยกลางนะครับ เด็กๆ คำตอบคือ สี่ หน่วยนั่นเอง คำถามที่สอง ตะหลิวยาวกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ หก หน่วย ตะกร้อมือยาวกี่หน่วยครับ คำตอบคือ สอง หน่วย ไม้นวดแป้งยาวกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สี่ หน่วย เมื่อเด็กๆเติมคำตอบครบหมดแล้ว คราวนี้เราไปตอบคำถามในลำดับต่อไปนะครับ คำถามข้อต่อไปถามหาสิ่งใดยาวที่สุด เด็กๆเราจะต้องเอาชื่อของอุปกรณ์มาเป็นคำตอบ ดังนั้นอุปกรณ์ที่มีหน่วยกลางในการวัดยาวเท่ากับ หก ซึ่งมีความยาวมากที่สุดนั่นคืออะไรนะครับเด็กๆ คำตอบคือตะหลิวนั่นเองนะครับ เด็กๆเขียนชื่ออุปกรณ์ลงไปเป็นคำตอบนะครับ และอุปกรณ์ใดหรือสิ่งใดสั้นที่สุดนะครับ คำตอบคือหมายเลขสองถูกไหมครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความยาวสั้นที่สุดนั่นคือ ตะกร้อมือเด็กๆเขียนชื่ออุปกรณ์ลงไปเป็นคำตอบนะครับ และสิ่งใดนะครับที่มีความยาวเท่ากัน คำตอบก็คือสี่กับสี่ถูกไหมครับเป็นหน่วยกลางในการวัดที่เราวัดได้นั่นก็คือทัพพี กับ ไม้นวดแป้งนั่นเอง นี่ก็คือคำตอบที่ถูกต้องเด็กๆเติมคำตอบ ตรงกับของคุณครูที่เฉลยไปหรือไม่ครับ ถ้าถูกต้องตรงกันแปลว่าเด็กๆเข้าใจถูกต้องเก่งมากครับ เรามาทำแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบหกกันต่อเลยนะครับ ข้อสามเติมคำตอบกำหนดให้ช่องสี่เหลี่ยมแทนความสูงหนึ่งหน่วย เช่นเดียวกันนะครับเด็กๆในการนับ ความสูงนั้นจะต้องวางสิ่งของในแนวระนาบเดียวกัน เอ๊ะ คราวนี้เราจะเริ่มนับจำนวนหน่วยอย่างไรดีนะครับเด็กๆระหว่างนับจากบนลงล่างหรือนับจากล่างขึ้นบนดีครับ คำตอบคือต้องนับจากล่างขึ้นบนนะครับเด็กๆห้ามนับจากบนลงล่างในเรื่องของความสูงนะครับดังนั้นให้เด็กๆเขียนตัวเลขกำกับลงไปในช่องสี่เหลี่ยมดังนี้ หมายเลขหนึ่งคือช่องที่อยู่ด้านล่างที่สุดนะครับ สอง สาม สี่ ตามลำดับจากล่างขึ้นบนนะครับ คราวนี้เราจะไปเขียนหมายเลขกำกับไว้บน โคมไฟแต่ละดวงนะครับว่ามีความสูงทั้งหมดกี่หน่วย โคมไฟกอไก่เด็กๆลองดูสิครับว่ามีความสูงทั้งหมดกี่หน่วยกลางนะครับ คำตอบคือ สี่หน่วย เด็กๆเขียนเลขสี่กำกับไว้ด้านบนของโคมไฟด้วยนะครับ โคมไฟขอล่ะครับมีความสูงทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สามหน่วย โคมไฟคอมีความสูงทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สองหน่วย และโคมไฟงอ มีความสูงทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สามหน่วย เมื่อเด็กๆเขียนตัวเลขกำกับไว้ครบหมดแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถไปตอบคำถามนะครับ จากคำถามที่ให้มาในลำดับถัดไปได้เลยนะครับ คำถามข้อแรกโคมไฟกอสูงกี่หน่วย คำตอบคือ สี่ หน่วย ถูกไหมครับ คำถามที่สอง โคมไฟขอสูง กี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สาม หน่วย โคมไฟคอสูงกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สอง หน่วย และโคมไฟงอสูงทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ คำตอบคือ สาม หน่วย นี่คือคำตอบที่ได้จากการที่เราได้ทำความเข้าใจมาแล้วนะครับ จากการนับจำนวนหน่วยกลางที่ใช้ในการวัดโคมไฟแต่ละดวงนะครับกอไก่ขอไข่คอควายและงองู คราวนี้เราจะไปตอบคำถามนะครับในลำดับถัดไป ซึ่งคำตอบไม่ใช่ตัวเลขคำตอบแล้วนะครับ เพราะคำถามข้อต่อไปเขาถามว่าโคมไฟอะไรสูงที่สุด ดังนั้นเด็กๆต้องเอาคำตอบที่เป็นชื่อของโคมไฟมาตอบเป็นคำถาม นั่นก็คือความสูง สี่ หน่วย ซึ่งเป็นความสูงที่สูงที่สุด คือโคมไฟอะไรครับเด็กๆ คำตอบคือ โคมไฟกอ สูงที่สุด คำถามถัดไป โคมไฟอะไรเตี้ยที่สุด หมายเลขความสูงที่เตี้ยที่สุดคือหมายเลขสองถูกไหมครับเด็กๆ ดังนั้นโคมไฟ คอ จึงเป็นโคมไฟที่เตี้ยที่สุด และโคมไฟอะไรนะครับเด็กๆที่มีความสูงเท่ากัน นั่นก็คือโคมไฟที่มีความสูงกี่หน่วยนะครับเด็กๆ สามหน่วยถูกไหมครับ มีสองโคมไฟนั่นก็คือโคมไฟขอไข่ และโคมไฟ งองูมีความสูงเท่ากัน ยากไหมครับเด็กๆ อย่าลืมนะครับว่า อย่าลอกโดยไม่คิดนะครับ แต่ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจไปด้วยกัน พบกันใหม่กับแบบฝึกในครั้งต่อไป สวัสดีครับ